สวัสดีค่ะ แอบแซบมื้อนี้สิชวนมาทำงานเป็นหมู่กันจ้ะ แล้วก็ค่อยไปหาหยังกินแซ่บๆเนาะ อุปกรณ์เด้อ เดี๋ยวใส่ถุงมือกัน
ก่อนอื่นเพียนก็เริ่มใส่ถุงมือก่อนเด้อจ้ะ แล้วก็ พอเสร็จแล้วก็สิเตรียม เอ่อ น้ำยา เตรียมผ้าเปียกผ้าแห้งจ้ะ มื้อนี้เพียนเฮ็ดเป็นวันหยุดนะจ๊ะ วันหยุดเพียนต้องเข้ามาทำความสะอาดร้านจ้ะ แต่ว่าอันนี้เพียนทำความสะอาดในครัวก่อนนะจ๊ะ เพราะว่าแค่ส่วนเดียวเพียนก็เมื่อยแล้วจ้ะ <laughs> อยู่เมืองนอกบ่ได้สบายเด้จ้ะ แฮ่งเฮ็ดงานร้านอาหารนี่ มันก็บ่ได้ง่ายจ้ะ แฮ่งทุนน้อยแฮ่งต้องเฮ็ดซุอย่างจ้ะ จ้างเขาเฮ็ดมันก็แพงจ้ะ เพราะค่าแรงของเพียนก็ชั่วโมงละสิบเอ็ดปอนด์จ้ะ ถ้าจ้างเขามาเฮ็ดก็เป็นชั่วโมงสิบห้าปอนด์ แต่ว่าถ้าจ้างแบบบริษัททำความสะอาดนะจ๊ะ เขาจะคิดเป็นเหมาจ่าย อย่างน้อยเขาจะคิดอย่างต่ำสามร้อยห้าสิบปอนด์จ้ะ สำหรับเพียนทำงานเกือบสองอาทิตย์จ้ะ กว่าสิได้ เพียนก็เลยเลือกที่จะทำความสะอาดเอง ทำไปเรื่อยๆแหละจ้ะ เมื่อยก็พัก มื้อนี้เพียนจะเฮ็ดทำความสะอาดกำแพงก่อนเด้อจ้ะ เฮ็ดผนัง แล้วก็เพียนก็จะเฮ็ด เอ่อ ทำความสะอาดฝ้าเพดานจ้ะ เพราะว่าเป็นหยังติ ทั้งอาทิตย์นะจ๊ะ อันน้ำมันที่เกิดจากการผัดนะจ๊ะ มันลอยขึ้นมาติด แล้วก็มันเฮ็ดให้เหนียวนะจ๊ะ อยู่เมืองนอกเขาสิสุ่มมาตรวจนะจ๊ะ ถ้าเราเฮ็ดความสะอาดบ่ถึงมาตรฐานที่เขาตั้งไว้ เขาก็สิลดดาวเราจ้ะ เพียนจะขัดๆถูๆไปจ้ะ ถูไปเรื่อยๆ จนกว่ามันสิแล้วล่ะจ้ะ ปีนขึ้นปีนลงอยู่จั่งซี้ล่ะจ้ะ จนกว่ามันสิแล้วนั่นละ ถูไปจ้ะ ถูไป ฉีดสเปรย์แล้วก็ถูผ้าเปียกก่อน นั่นพินปีนอีกแล้วจ้ะ นั่นล่ะ เพียนก็ทำไปเรื่อยๆจ้ะ ผนังแหน่ กำแพงแหน่ ฝ้าแหน่จ้ะ ในส่วนของตัวดูดควันกับหัวเตาเชฟสิเป็นคนล้างเองจ้ะ ตั้งแต่อยู่เมืองนอกมานี่ เพ็ญก็อยากไลฟ์สดเวลาเฮ็ดงานอยู่เด้อจ้ะ เพราะไผก็บ่เชื่อว่าเพียรเฮ็ดงานลำบาก มื้อนี้แค่นี้ก่อนเด้อค่ะ พอดีคลิปมันยาว เดี๋ยวเพียนสิเฮ็ดไปเรื่อยๆจ้ะ แล้วมาพ้อกันใหม่ตอนเสร็จแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ